พร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งความเปลี่ยนแปลง และผมพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่จะพาประเทศไทยไปข้างหน้า
อย่างไรก็ตามพรรคอนาคตใหม่ยังเห็นความจำเป็นที่ผู้ได้รับเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีต้องแสดงวิสัยทัศน์ให้เป็นที่ประจักษ์ต่อประชาชน เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่ได้พื้นที่ในรัฐสภาในวันนี้ เราขอใช้โอกาสนี้ใช้พื้นที่ตรงนี้ ให้คุณธนาธรแคนดิเดตของฝั่งเราฝั่ง Prachatai ได้แสดงวิสัยทัศน์ผ่านไปยังประชาชน 69 ล้านคน ผู้เป็นเจ้าของประเทศ เจ้าของอำนาจอธิปไตยค่ะ ขอเชิญคุณธนาธรค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านครับ ก็ เป็นที่น่าเสียดายนะครับผมไม่มีโอกาสแสดงวิสัยทัศน์ ว่าถ้าหากผมเป็นนายกรัฐมนตรี ผมจะนำพาประเทศไปข้างหน้าอย่างไร ใน การประชุมรัฐสภาวันนี้ ดังนั้นขอโอกาสพี่น้องสื่อมวลชนช่วยส่งข้อความของผมไปถึงพี่น้องประชาชนไทยด้วย ทุกท่านครับ ในวันนี้ผมขอแสดงวิสัยทัศน์ในฐานะผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเป็น นายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย ทุกท่านครับถ้าหากท่านอยากให้ประเทศไทยเป็นของคนเพียงกลุ่มหนึ่ง ที่มีสิทธิ์ชี้เป็นชี้ ประการแรก ผมพร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งความจริง ต้องยอมรับครับว่าประเทศไทยมีการพัฒนาทั้งเศรษฐกิจและสังคมดีกว่าหลายประเทศทั่วโลก แต่ก็ยังไม่ดีพอ เราก็ต้องยอมรับความจริงอีกเช่นกันว่าในสังคมไทยเรายังมีปัญหาอีกเยอะไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่รากฐาน หรือเป็นปัญหาเฉพาะตัว ในช่วงการเลือกตั้งผมได้มีโอกาสเดินทางไปทั่วประเทศไทยเพื่อพบปะพี่น้องประชาชน ผมเห็น ได้พบกับคนตัวเล็กๆมากมายในสังคมไทยที่ได้ให้แรงบันดาลใจที่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผมในการทำงาน ขณะเดียวกันผมก็พบเห็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ ที่ยังอยู่ในความลำบากที่ยังอยู่ในความยากจนมีชีวิตมีรายได้ อยู่ไปวันๆ GDP ในปัจจุบันไม่ได้สะท้อนชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนอีกต่อไป เราเห็นงบประมาณแผ่นดินจำนวนมากถูกใช้ไปอย่างไม่มีประสิทธิภาพ